นี่คืองานตึกแหแซ่มอง บ้านโคกสาด ตำบลนาตาล ตอนเช้ามื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพาชมพามาเบิ่งงานตึกแหแซ่มองหนองหัวหมาน บ้านโคกสาด ตำบลนาตาลเด้ ตอนเช้ามื้อนี้คนกำลังมา เริ่มมาแล้ว คนกำลังสิมาเนาะ ผู้ข้าก็มาอยู่ มาพร้อมหมู่เลยนะครับ ยังบ่ได้แหมานะมื้อนี้ แหยังบ่ได้มาเลย มาถ่ายหนังน้อยซะก่อน ว่าง่าย จักสิเมือเอาแหมาตึกนำเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าพื้นที่นี่ก็ผู้ข้าป๋าทองคำอยู่บ้านนี้เนาะ บ้านโคกสาด ตำบลนาตาลนี่ล่ะ แต่ตอนนี้เอาความบันเทิงรื่นเริงใจแบบมีสาระ มีเนื้อหาเนาะ มาให้ผู้ติดตามเบิ่ง นี่แหละ ประเพณีบ้านเฮาเนาะ มีการตึกแหแซ่มอง ในหนองหัวหมาน อันนี้ ผู้ใหญ่เพิ่นประกาศแต่เช้าพุ้นได้ ผู้ใหญ่กบหรือว่าผู้ใหญ่ประสิทธิ์ คุณชำนาญ เพิ่นประกาศผ่าป่า บริเวณนั้นหนองหัวหมานอันนี้ ข้าก็ได้มานำเขาเจ้าคือกัน แต่มาในแบบคนละรูปแบบ ว่าง่าย มาแบบเอาความบันเทิงรื่นเริงใจมาให้ผู้ติดตามเบิ่ง คืองานตึกแหแบบนี้แล้วนี่ งานตึกแหแบบนี้ เอาเรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่งเนาะ เรื่องจริงผ่านจอมาให้เบิ่ง ในการตึกแหแซ่มอง อันนี้พ่อแลมโบ้เขาตึกแหหว่านแหนะ พ่อแลมโบ้หรือหมอเลื่อน คนงานของบัวคำข้ามไม้ บัวคำข้ามไม้นะ งานอยู่หั่นนะ อันนั้นบ่าวมานะเพิ่นเนาะ หว่านแหบ่าวมานะ บ้านโคกสาด บ่าวมานะเพิ่นตึกแหก็เป็นได้ ฉายาบ่าวฤาษีเพิ่น บ่าวฤาษีบ้านโคกสาด บ่าวมานะ งดงาม มานะงดงาม บ้านโคกสาด คนก็เริ่มมาเรื่อยๆ ทุกคนก็ได้ ทยอยมาเรื่อยๆ หนองบ่ใหญ่ แต่ว่าปลาหลาย ปลาบ่อน ปลาบ่อนขนาดปลาก็ได้ ผู้ข้าก็ยังสิเมือเอาแหมาตึกมาอยู่ ถ่ายหนังน้อยซะก่อน จักสิเมือสิละเมือเอาแหมา ว่าง่าย นั่นดำน้ำ ดำน้ำพุ้น สงสัยถืกปลาใหญ่แล้วบ่ คือดำแท้
ปลาเสื่อม
เพิ่นว่าปลาเสื่อมเพิ่นว่า
มีปลาซิว
เออ ตึกแหก็เป็นเว้ย อันนี้หมู่ผู้ข้าเนี่ย หมู่สมัยเป็นบ่าวไทยคำข่า นี่พ่อแลมโบ้เพิ่นสิหว่านแล้วนะ นี่พื้นที่สองในเพิ่นลง หมู่มานะบ่าวฤาษีเพิ่นสิหว่านแล้ว มานะฉายาบ่าวฤาษี หมวดยักษ์หมวดงาม อันนี้บ่าวเสิร์ฟเพิ่นนี่ อันนี้ลูกเขยลุงใหม่เนี่ยหว่านอยู่กลางเพิ่น ผู้ข้าก็สิปิดคลิปไว้พอส่ำนี้